คนฉลาดเจรจาเป็น รู้ก่อนได้เปรียบ การเจรจาอย่างมืออาชีพ เป็นทักษะที่คนฉลาดทุกคนฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดที่เหมาะสม และการวางตัวที่ชาญฉลาดสามารถเปลี่ยนเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาเรื่องงาน ธุรกิจ หรือความสัมพันธ์ การเจรจาไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการฟัง การสังเกต และการเข้าใจจิตวิทยาของคู่สนทนาอย่างลึกซึ้ง มาดูกันว่าคนฉลาดทำอย่างไรให้การเจรจาได้เปรียบทุกครั้ง พร้อมตัวอย่างชัดเจนในแต่ละข้อ หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจเพื่อเข้าใจมากกว่าตอบโต้ คนฉลาดไม่ใช่แค่ฟัง แต่พวกเขาตั้งใจฟัง เพื่อรับรู้เนื้อหา อารมณ์ และเจตนาของอีกฝ่ายให้ครบถ้วน การฟังช่วยให้พวกเขาเข้าใจคู่เจรจามากขึ้น และยังเปิดโอกาสให้ได้เปรียบ เพราะการพูดเร็วเกินไปอาจเผยจุดอ่อนของตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเจรจาเรื่องการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะพูดถึงความต้องการของตัวเองทันที ให้ตั้งใจฟังว่าอีกฝ่ายกำลังเผชิญปัญหาอะไร หรือมีข้อจำกัดอะไรบ้าง เช่น หากเขาบอกว่ามีงานด่วนที่ต้องทำ คุณสามารถปรับคำขอของคุณให้เหมาะสม เช่น ถ้างั้นฉันจะช่วยคุณเรื่องงานนี้ แล้วค่อยให้คุณช่วยฉันเรื่องนั้นในภายหลัง สอง ถามคำถามเพื่อเปิดมุมมองและสร้างความเข้าใจ คำถามที่ดีช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ และเจตนาที่แท้จริงได้ดีกว่า คนฉลาดจะถามคำถามที่ชัดเจน กระชับ แต่เจาะลึก เพื่อหาข้อมูลสำคัญหรือเปิดทางให้อีกฝ่ายแสดงมุมมอง ตัวอย่างเช่น ในการประชุม หากหัวหน้าต้องการให้คุณรับงานที่ดูเหมือนยากเกินไป คุณอาจถามว่า งานนี้มีเป้าหมายสำคัญในด้านใดเป็นพิเศษหรือ มีทรัพยากรอะไรที่ฉันสามารถใช้เพื่อให้งานสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพบ้าง คำถามเหล่านี้ช่วยชี้ชัดประเด็นและยังทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพ สาม ควบคุมอารมณ์และรักษาน้ำเสียงให้นิ่ง การรักษาอารมณ์สงบ คือหัวใจสำคัญของการเจรจา เพราะเมื่อคุณแสดงอารมณ์ออกมาอย่างรุนแรง หรือพูดด้วยน้ำเสียงไม่เหมาะสม จะทำให้เสียความน่าเชื่อถือ คนฉลาดจึงเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติ พร้อมน้ำเสียงที่สงบมั่นคง ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเผชิญการโต้แย้งในที่ประชุม เช่น คู่เจรจาอาจพูดว่า แนวคิดนี้ไม่มีทางได้ผล แทนที่จะโต้กลับด้วยอารมณ์ คุณอาจพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งว่า ฉันเข้าใจว่ามีข้อกังวลในบางเรื่อง คุณช่วยขยายความเพิ่มเติมได้ไหม เพื่อที่เราจะได้ปรับแนวทางให้เหมาะสม สี่. ใช้คำพูดที่เป็นมิตรแต่ทรงพลัง การพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรช่วยลดความตึงเครียด และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเปิดใจ แต่คนฉลาดจะไม่ปล่อยให้คำพูดของตัวเองดูไร้พลัง พวกเขาเลือกใช้ถ้อยคำที่แสดงถึงความมั่นใจและความจริงจัง ตัวอย่างเช่น หากต้องการปฏิเสธงานที่คุณไม่สามารถทำได้ คุณอาจพูดว่า ฉันยินดีมากที่คุณมองเห็นศักยภาพของฉันในเรื่องนี้ แต่เนื่องจากตอนนี้ฉันมีโปรเจกต์อื่นที่สำคัญ ฉันอาจจะไม่สามารถให้ความสำคัญกับงานนี้ได้อย่างเต็มที่ วิธีนี้แสดงความสุภาพ พร้อมทั้งรักษาภาพลักษณ์ของคุณในสายตาผู้อื่น ห้า เตรียมข้อมูลและข้อเสนอให้พร้อมเสมอ ก่อนเข้าการเจรจา คนฉลาดมักจะเตรียมตัวมาอย่างดี ไม่ใช่แค่ข้อมูลพื้นฐาน แต่ยังรวมถึงข้อมูลที่สามารถใช้สนับสนุนมุมมองหรือข้อเสนอของตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเจรจาขอปรับขึ้นเงินเดือน คุณอาจเตรียมตัวด้วยข้อมูลที่แสดงถึงความสำคัญของบทบาทคุณในบริษัท รวมถึงผลลัพธ์ที่คุณเคยสร้าง เช่น ในปีที่ผ่านมา ฉันสามารถเพิ่มยอดขายของทีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้บริษัทได้กำไรเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านบาท ฉันจึงเชื่อว่าการปรับเงินเดือนครั้งนี้จะสอดคล้องกับผลงานที่ฉันได้ทำไว้ หก มองหาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ การเจรจาอย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการชนะทุกครั้ง แต่เป็นการหาข้อตกลงที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์และพึงพอใจ คนฉลาดจึงมุ่งสร้างผลลัพธ์ที่เป็นแบบวินวิน ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเจรจาสัญญาธุรกิจกับคู่ค้า คุณอาจพูดว่า ถ้าคุณสามารถลดราคาสินค้าให้เราได้ เราสัญญาว่าจะเพิ่มปริมาณการสั่งซื้อในรอบถัดไป วิธีนี้สร้างความพึงพอใจแก่ทั้งสองฝ่าย และยังช่วยให้ความสัมพันธ์ทางธุรกิจแน่นแฟ้นขึ้น เจ็ด สร้างความสัมพันธ์ที่ดีก่อนและหลังการเจรจา คนฉลาดรู้ว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในทุกการเจรจา พวกเขาจึงให้ความสำคัญกับการพูดคุยอย่างสุภาพ และจริงใจทั้งก่อนและหลังเจรจา ตัวอย่างเช่น ก่อนเริ่มเจรจา คุณอาจใช้เวลาเล็กน้อยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับงาน เช่น ผมเห็นว่าคุณสนใจเรื่องการเดินป่า คุณมีที่แนะนำบ้างไหม หลังจากการเจรจา คุณอาจส่งข้อความหรืออีเมลขอบคุณ เช่น ขอบคุณที่สละเวลามาพูดคุยวันนี้ ผมรู้สึกยินดีมากที่เราได้หารือร่วมกัน แปด อ่านภาษากายและสัญญาณที่ไม่ใช้คำพูด คนฉลาดไม่เพียงแต่ฟังคำพูด แต่ยังอ่านภาษากายเพื่อทำความเข้าใจความรู้สึก หรือความคิดที่ซ่อนอยู่ของคู่เจรจา ตัวอย่างเช่น หากคุณสังเกตเห็นว่า คู่เจรจาเริ่มขยับเก้าอี้บ่อยครั้ง หรือหลบตาขณะพูดถึงหัวข้อหนึ่ง คุณอาจตั้งคำถามเพิ่มเติม หรือเปลี่ยนวิธีการพูดคุยเพื่อทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจมากขึ้น เก้า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดพูด การพูดมากเกินไป อาจทำให้คุณเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็น หรือเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายใช้ประโยชน์จากคำพูดของคุณ คนฉลาดจะรู้จักหยุดพูดในเวลาที่เหมาะสม เพื่อรักษาความได้เปรียบ ตัวอย่างเช่น หากคุณเสนอข้อตกลงและอีกฝ่ายดูเหมือนกำลังคิด คุณควรรอคำตอบอย่างสงบแทนที่จะพูดเพิ่มเติม เช่น ข้อเสนอนี้เราเชื่อว่าคุ้มค่าทั้งสองฝ่าย แต่ขอให้คุณพิจารณาและให้คำตอบเมื่อพร้อม วิธีนี้แสดงถึงความมั่นใจและลดโอกาสพูดสิ่งที่ไม่จำเป็น สิบ สร้างแรงจูงใจให้อีกฝ่ายยินยอม คนฉลาดมักจะใช้เทคนิคจิตวิทยาสร้างแรงจูงใจ ให้อีกฝ่ายเห็นถึงประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับหากตกลงตามข้อเสนอ ตัวอย่างเช่น ในการขอให้เพื่อนช่วยงาน คุณอาจพูดว่า ถ้าคุณช่วยฉันในงานนี้ได้ ฉันจะมีเวลาไปช่วยจัดการโปรเจกต์ของเราให้เสร็จเร็วขึ้นด้วย คำพูดแบบนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงความร่วมมือและผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ สิบเอ็ด สร้างอารมณ์ร่วมในบทสนทนา การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องเหตุผล แต่ยังรวมถึงอารมณ์ คนฉลาดรู้ว่าการสร้างอารมณ์ร่วม เช่น ความเห็นอกเห็นใจ ความมุ่งมั่น หรือความกระตือรือร้น สามารถโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการระดมทุนเพื่อการกุศล คุณอาจเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงอารมณ์ เช่น เด็กๆเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือของเรา เพื่อให้พวกเขามีโอกาสเรียนต่อ วิธีนี้ช่วยกระตุ้นความรู้สึกเห็นใจ และเพิ่มโอกาสที่อีกฝ่ายจะสนับสนุนคุณ สิบสอง ปรับวิธีพูดให้เหมาะสมกับอีกฝ่าย คนฉลาดจะวิเคราะห์บุคลิก และความชอบของคู่เจรจา เพื่อเลือกวิธีการพูดที่เข้าถึงได้ง่าย และตรงกับลักษณะของพวกเขา ตัวอย่างเช่น หากคุณเจรจากับหัวหน้าที่ชอบข้อมูลชัดเจน คุณอาจนำเสนอด้วยตัวเลขและกราฟ เช่น จากข้อมูลนี้ เราพบว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในโครงการนี้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือน หากเจรจากับคนที่เน้นอารมณ์ คุณอาจเล่าเรื่องหรือใช้คำพูดที่กระตุ้นความรู้สึกแทน สิบสาม แสดงความซื่อสัตย์และจริงใจ ความจริงใจ คือสิ่งที่ทำให้คนเชื่อมั่นและยอมรับในสิ่งที่คุณพูด คนฉลาดจะไม่ใช้การหลอกลวงหรือพูดเกินจริง เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจย้อนกลับมาทำร้ายความน่าเชื่อถือในระยะยาว ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องอธิบายถึงข้อผิดพลาดในงาน คุณอาจพูดว่า ผมยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในส่วนนี้ และผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งวางแผนป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ วิธีนี้ช่วยให้คนฟังรู้สึกว่าคุณน่าไว้วางใจ สิบสี่ ใช้การหยุดพักให้เป็นประโยชน์ การหยุดพักหรือเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสม สามารถสร้างผลกระทบอย่างมากในบทสนทนา คนฉลาดรู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดตลอดเวลา แต่การหยุดเพื่อให้คู่เจรจาได้คิดหรือพูดก่อนสามารถช่วยให้ได้เปรียบ ตัวอย่างเช่น หากคุณเสนอเงื่อนไขการเจรจา คุณอาจหยุดพูดชั่วขณะเพื่อให้อีกฝ่ายได้พิจารณา และเมื่อพวกเขาเริ่มตอบ คุณสามารถใช้ข้อมูลที่พวกเขาเผยออกมาเพื่อปรับกลยุทธ์ของคุณ สิบห้า สังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ในพฤติกรรม การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เช่น น้ำเสียง การแสดงออกทางใบหน้า หรือภาษากายช่วยให้คนฉลาดคาดการณ์ได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไร ตัวอย่างเช่น หากคู่เจรจาเริ่มหลบตาหรือยิ้มเพียงเล็กน้อยเมื่อคุณพูดถึงข้อเสนอ คุณอาจคาดเดาได้ว่าเขาอาจเห็นด้วยกับบางส่วน คุณสามารถขยายความเกี่ยวกับจุดนั้นเพื่อสร้างความเห็นพ้องเพิ่มเติม สิบหก ใช้การเจรจาเพื่อสร้างเครือข่ายระยะยาว คนฉลาดไม่เพียงแต่เจรจาเพื่อเป้าหมายในปัจจุบัน แต่ยังใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อประโยชน์ในอนาคต ตัวอย่างเช่น ในการเจรจาซื้อขายสินค้ากับลูกค้า คุณอาจเสนอโปรโมชั่นพิเศษและพูดว่า เราหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในโปรเจกต์ต่อๆไป ถ้าคุณสนใจเราสามารถปรับบริการเพิ่มเติมตามความต้องการในอนาคตได้ สิบเจ็ด เรียนรู้จากทุกการเจรจา คนฉลาดจะมองว่าทุกการเจรจาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พวกเขาจะวิเคราะห์สิ่งที่ทำได้ดีและสิ่งที่ควรปรับปรุงเสมอ ตัวอย่างเช่น หลังจากเจรจาเสร็จ คุณอาจจดบันทึกว่า อะไรคือจุดแข็งของฉันในวันนี้ หรือ อะไรคือสิ่งที่ฉันควรหลีกเลี่ยงในครั้งหน้า สิ่งนี้ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง การเจรจาที่ดีไม่ใช่เรื่องของการพูดให้มากที่สุด แต่เป็นการฟัง การวางกลยุทธ์ และการเข้าใจจิตวิทยาของคู่เจรจาอย่างแท้จริง คนฉลาดที่เจรจาเก่งรู้จักใช้ทั้งความรู้ ความเข้าใจ และความสงบในการสร้างความสัมพันธ์และข้อได้เปรียบ การฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณไม่เพียงได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ยังสร้างความน่าเชื่อถือในระยะยาวอีกด้วย หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ